หมูแดดเดียวสอมีชัยครับจุดขายของเราคือเน้นความอร่อยความสะอาดนะครับเริ่มแรกจากที่เรามีหน้าร้านอยู่แล้วนะครับเราต้องการสินค้าสักตัวเพิ่มมาเพิ่มยอดขายให้กับร้านของเราผมจึงได้คัดสรรสูตรต่างๆของหมูแดดเดียวครับจนได้สูตรที่ดีที่สุดสูตรที่อร่อยที่สุดนะครับ หมูแดดเดียวเราต้องใช้หมูที่ติดมันหน่อยๆครับถึงจะอร่อยครับแต่ที่สำคัญที่สุดต้องมีซอสปรุงรสที่อร่อยนะครับถึงจะได้หมูแดดเดียวที่มีรสชาติลงตัวและมีความอร่อยนะครับอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของร้านของเรานะครับ เป็นสูตรหมักเป็นสูตรซอสนะครับแล้วก็ไปนำไปตากแดดนะครับ ทั้งวันนะครับ ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับนี่ก็จะได้หมูแดดเดียวที่มีสีสันสวยงามครับอันนี้เราไม่ใส่สีนะครับไม่ใส่สารกันบูดอันนี้เป็นสีธรรมชาติครับเกิดจากหมูแดดเดียวที่มีคุณภาพนะครับ เป็นเนื้อที่มีคุณภาพเนื้อติดมันนะครับจะได้หมูแดดเดียวที่มีความสดความอร่อยครับเพราะจุดขายของเราคือความอร่อยครับอยากให้ทุกคนในประเทศนี้ได้กินหมูแดดเดียวสอมีชัยครับเพราะมีความอร่อยสะอาดนะครับ